โอ้ยไอ้มันเห็นอย่างกินครับผม
โอ้ยต้อยน้องงัวครับ
โอ้น้องงัวคือไหลให้นี่คือตอนใหญ่ให้นี่โอ้
น้องงัวใหญ่น้องงัวใหญ่
โอ้ยว่าไปโอ้ย
โอ้ยโอ้ยน้องเนาะอ้ายอ้ายอ้าย
ไอ้งัวดอกรุ่นนี่
เอออ้ายงัวอ้ายงัวโอ้ย้
โอ ย
อยู่ไหนล่ะบักไข่สา
เนี่ย
เออก็สา
โอ้
ก็จะออกไปแล้ว
ข้างหลังทำมาใครสาละโอ้ข้างหลังเฮ็ดอิหยังกันน่ะ
ปอกหน่อไม้ว่าสิต้มไว้นี่นะครับว่าสิว่าแกงหน่อไม้
โอ้ ไปไปหาฝ้าไหนมาล่ะนี่
อันเพิ่นเอามาฝากครับผม
ว้าว
แม่น
พี่น้องน้องไม้สดๆเลยตัวนี้
แม่นครับสดๆนี่
อ้าพี่ ขออนุญาตเด้อ
อ่าครับผมครับผม
พี่พี่พี่น้อง น้องไม้สดๆเลย
แกงสิแล้ววังสองตอนนี่ละ
โอ้ เห็ดน้องไม้ส้มป่ะวะ เห็ดเมนูอย่างพี่น้องผมดู เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าบ่าวสกลลงมา
แล้วแล้วแต่พี่น้องอยากเด้อแต่ทางนี้นี่อยู่ทางนี้ขาดขาดแคลนอยากกินมึงวังแกงหน่อไม้วังหยังไปจั่งซั่นนะ
แกงหน่อไม้สดเนาะพี่น้องเนาะโอ้
อืมใส่ผักนางตูใส่ผัก
โอ้บริการ
ผักขาไปจั่งซั่นเนาะ
ตำบักหุ่งเพชรใส่บัดนี้เทใส่พระธาตุให้มันเย็นไวๆบัดนี้โอ้ยคักหลายบ้านเฮาพี่น้อง
เฮ้ย
ต้องแท้แล้วดิ
มันก็สุดยอดอะเนาะ
โอ้บริการครับแกงหน่อไม้เอาขออนุญาตวางก่อน
ในการ
สามหน่อนี่ก็ห่วยแกงเต็มหม้อผู้รู้แล้วครับเดี๋ยวแบบ
เตรียมหม้อครับเตรียมหม้อ
ในการพี่น้องนี่แหละเลิกงานมาก็ได้
มันหล่นหม้ออีหลีก็สิแปลงเฮียนหลังนั้นเฮียนหลังนี้เป็นตัว
หาอยู่หากินเอ้า เมียนเดี๋ยวพาไปเบิ่งมาเอาจุคุณที่หยังบาทนี่ ในเตาพี่ที่บาทนี่ ของผมอยู่ในเตาพี่น้องแต่ละมือแต่ละเวน เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับ ปืด โอ้เป็นไดพี่น้อง เหลืองอร่ามงามตา ปิ้งไก่ครับอันนี้ ไก่ย่าง พังโคนเอ้ยไปร้านสกลนคร โอ้อย่างเหลืองเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน เหลืองๆเลยครับ โอ้ในการในการ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเบิ่งนี่ เหลืองเลย ในการครับคุณนะ จะกินบ่ครับพี่น้อง โอ้ในการในการ อืมมันต้องเทเอานี้ออกเนาะนี่นี่ อืม ตำบักหุ่งเพชรใส่เนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งเพชรลงบัดนี้ขึ้นอยู่ขัด นี่เขาต้องเอาปีกนี้ออก นี่ปีกมัน พี่น้องเนาะ ในการครับผมนี่แหละเห็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ย แรงกันครับ ประมาณนี้ครับผมนี่ นี่พับพับปีกมันก่อน เอาในการบัดนี้ จวดนี่แหละครับเมนูเอา ตอนแรงผ่อนไฟนิดหน่อยปึ๊บ แก้ว พี่พี่น้อง ไก่เต็มหนึ่ง โอ้ยเป็ดแม่โอ้ยว่าชิบ้าน ลอยเป็ดเนี่ยเจ้าของเพื่อนพันอยู่พี่นะ พี่พี่น้องพี่ พี่ดา เบิ่งดูวิถีชีวิตแรงงานไทยอิสราเอลครับ เป็ดไก่ไม่ต้องห่วงครับ เลี้ยงไว้อยู่ไว้กิน เลี้ยงไว้หลักได้ป่ะคุณน่ะ หลักหลักได้ <laughs> เจ้าของเพิ่นกำลังสิเกลือพอดีโอ้ยว่าสิมาหลักอันสู้พี่น้องเนี่ยหลักสู้กล้องบ่ได้หลักย่อยพี่น้องนี่แหละครับเอ้าเบิ่งเอาวิถีชีวิตพุ่นต้นดอกแคก็ได้ ดอกแคก็กำลังงาม เอาไปเจียงใส่ครับมัน ปลาอัน ปลาแห้งนี่เนาะปลาข้อแห้งเนาะดอกแคพี่น้องเบิ่งเอาโอ้ยงานแก้ว